การคูณค่าคงที่กับเมตริกซ์นะครับ ตัวอย่างให้ a มีค่าเท่ากับในวงเล็บ 2430 จงหาข้อที่ 1 ลบ 2a ลบ 2 แล้วก็ลอก a ลงมา คือ 2 3 4 0 เสร็จเรียบร้อย เราก็เขียนตัวเดิม 2 3 4 0 กระจายลบ 2 เข้ามาคูณทุกตัวนะครับ ลบ 2 คูณทุกตัว ลบ 2 คูณทุกตัว เนี่ยกระจายลบ 2 ตัวเนี้ยเข้ามาคูณทุกตัวนะครับ เมื่อคูณแล้วได้เท่าไหร่ก็เริ่มคูณ 2 คูณลบ 2 ได้ลบ 4 3 คูณลบ 2 ได้ลบ 6 4 คูณลบ 2 4 2 8 มีลบ 1 ตัวได้ลบ 8 0 คูณอะไรก็ต้องได้ 0 ดังนั้นเสร็จแล้วนะครับ ลบ 2a ก็คือลบ 4 ลบ 8 ลบ 6 0 ต่อไปข้อที่ 2 ให้หาว่า 3a มีค่าเท่าไหร่ มี 3 ก็เขียน 3 a คือ 2 4 3 0 กระจาย 3 เข้ามาในวงเล็บ ลอกในวงเล็บก่อน 2 4 3 0 เอา 3 เข้ามาคูณทุกตัว เริ่มคูณ 3 2 6 4 3 12 3 3 9 0 คูณอะไรก็ได้ 0 ดังนั้น 3a ก็คือ 6 12 9 0 นะครับ ต่อไปข้อที่ 3 3ส่วน 2 แล้วก็ลอกตัว a ลงมา a คือ 2 3 4 0 ก็เอา3ส่วน 2 มาคูณทุกตัว 2 3 4 0 คูณด้วย3ส่วน 2 ทุกตัว 3ส่วน 2 อยู่หน้าวงเล็บนะ กระจายเข้ามาคูณทุกตัว ก็เริ่มคูณ 2 กับ 2 ตัดกันก็ได้ 3 3 3 9 ส่วน 2 2 ตัด 4 ได้ 2 2 3 ก็ได้ 6 0 คูณอะไรก็ได้ 0 ดังนั้นคำตอบคือ3ส่วน 2a มีค่าเท่ากับ 3 6 9ส่วน 2 0 นะครับ คำตอบ